สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จ้าดาวโจนส์รอบปกติเสาร์วันถัดไป แนวทางวันที่ 12 เนาะเสาร์วันถัดไปคือ 12 เลยเนาะจะเพราะว่าหุ้นดาวโจนส์นี่ออกเวลาตี 3 ตี 4เนาะ วันที่ 12 เดือน 4 เมษายน 2568จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้า สำหรับโพนหุ้นดาวโจนส์ของที่ 11จ้า สำหรับวันที่ 11 หุ้นดาวโจนส์ของเฮาจะเลขเด่นให้เด่น 1 กับ 2 จะเลขต่ำ สำหรับผลเข้ามา 3 3 6 7 9จ้า ของเฮามี 1 7 2 7 1 6 2 6 เข้ามา 3 6 ถือว่าเสียดไปเนาะ สำหรับ เลขเด่นของเฮามันบ่มาเนาะจ้ะก็เลยพลาดไปเนาะ อันนี้คือแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติเนาะจ้ะสำหรับผลแนวทางของเฮาก็ถือว่าพลาดไปอีกมื้อหนึ่งเนาะสำหรับดาวโจนส์ของวันที่ 11เนาะจ้ะ วันที่ 12มื้อนี้ก็คือตามรุ่นกันต่อจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮาจะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าแล้วก็ มีหลุดเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณค่ะน้ำซ่าน้ำกาแฟเนาะจ้ะขอบคุณ พี่น้อง FC ที่ แบ่งปันน้ำใจเนาะเนี่ยสำหรับซูเปอร์แซกเนาะจ้ะที่ซื้อซูเปอร์แซกโยนมาให้เนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะ สำหรับ ดาวโจนส์รอบปกติของวันที่ 12 มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากกดติดตามฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกด กระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปเนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับดาวโจนส์ของเราถือว่ามาแรงแซงทางโค้งกันเลยทีเดียวเนาะ ถือว่าเขาได้ต่อเนื่องอยู่เนาะจ้าวันที่ 11นี่ถือว่าพลาดไปอีกมื้อหนึ่ง มื้อนี้ลุ้นกันอีกจ้า สำหรับ ดาวโจนส์ของวันที่ 12 เลขเด่น ถ้ามีเสียงดังรบกวนขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเด่น 6 กับ 7จ้าไซวิ่งไซรูดก็เฮาถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า สำหรับเลขเด่นมื้อนี้ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่เนาะ แนวทางของเจ้าหน้าที่ 11 นี่ได้เลขต่ำเนาะจะดาวโจนส์ปกติส่วนใหญ่มาแต่เลขสูงเนาะว่าแล้ววันที่ 11 นี่ได้เลขต่ำ พลาดเลย หัวเด่นนี่ถือว่าเสียดไปเนาะสำหรับตัวประกบคู่ถือว่าเสียดไปเนาะจ้ะ2 2 6เข้ามา 3 6 1 6เข้ามา 3 6 บน สำหรับ 2 7 2 7เข้ามา 7 9เนาะ สำหรับ เบิร์ดเลขเด่นคือ66กับ77แนวทางมื้อนี้มีชนบ่ล่ะ แนวทางของแอดจอยมื้อนี้คือได้6ชนจ้ะ3สูตรนี่คือตอง6แต่ว่า6กับ7สีมาหรือบ่อันนี้ก็ พิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะบางเถื่อบางครั้งก็อย่างที่บอกไปบางเถื่อบางครั้งชนแล้วปังก็มีชนแล้วบ่ปังก็มีเนาะแนวทางเนาะจ้ะ จับคู่จ้า สำหรับ6 6 7 6 8 6 9 6 0เอาตามด้วย6ขอโทษขออภัยหลายจะ62ค่ะพี่น้องจ้า62 62ว่าที่สิมา61สำหรับ7จะจับคู่78 70สำหรับเด่น7วิ่งรูด7ของแอจอยตัวประกบคู่79ตัวเดิมยังมีอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าแอจอยบอกเขาจับให้ละค่ะเนาะตัวเดิม ว่าที่สิมาตัวเดิมเนาะถ้ามาตัวเดิมสายวิ่งสายรูดถือว่าปังเนาะจ้ะเพราะ79ก็มีอยู่เนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็กลับหัวได้เนาะจ้ะ79 67เพราะตัวเดิมยังมีอยู่73เดี๋ยวมาเบิ่งโต๊ะเน้นกันก่อนจ้า7เน้น72กับ73 6จะ62คู่สุดท้ายคือ62เด้อจ้า แรกๆเขียนสิเขียน6 62ไปเขียน61หรือว่าสิมา61ซะละบ่ แนวทางบางเถื่อบางครั้งมักเวลาเขียนผิดก็มักมาตัวที่เขียนผิดดีเด้ล่ะ สำหรับแนวทางหุ้นนี่หุ้นดาวโจนส์จากหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮาวันที่12แนวทางก็คือตามนี่เลยจะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกที่หนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะจ้ะแอดจอยบ่ได้บังคับเนาะจ้ะนี่คือบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้ะแนวทางก็มีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะ มื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเด้งๆละค่ะเนาะจ้ะลืมเน้นเลขเบิ้ลจ้ะสำหรับ เลขเบิ้ล เบิ้ลเลขเด่น6677มื้อนี้ได้ตอง6 6ชนเน้นไป6 6ละกันจ้ะ ขอให้โชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า